ดีครับทุกท่านอยู่กับช่อง YouTube เสือพาไปนะครับ พี่เสือข้องใจมากว่า เมื่อคืนนี้ทำไมเขาไม่ดูพี่เสือนะฮะ พี่เสือข้องใจว่าเมื่อคืนนี้กับเมื่อเช้านี้เขาไม่ดูพี่เสือนะฮะ ทุกวันเขาจะดูพี่เสือนะฮะวันนี้เมื่อเช้าเมื่อคืนไม่เห็นดูเลยเป็นอะไรทำไมหลับไปแล้วเหรอเมื่อคืนครับ
เมื่อคืนเหรอคะ
ครับ
เมื่อคืนไลฟ์สด
ถึงตอนไหน
ถึงประมาณ3 ทุ่ม
โอ้
มีเหตุการณ์ผิดปกติอะไรไหมคะทำไมทุกคนมาจ่อดิฉันเนี่ย ดิฉันผิดปกติตรงไหนอะคะคุณ โอ้คันนู้นคันนู้น
นะครับนี่นะครับเป็นอะไรกันนะครับ
เอ้า
คันนี้แหละ
ฮะ
คันนี้แหละเนี่ยแหละ
เอ้า อุ้มหมาพ่อ
หอบอะไรมาเยอะแยะเนาะคนสวยเนี่ย
คุณหอบอะไรมา อุ้ยกระชายฟ้าทลายโจรค่ะ
เอาฟ้าทลายโจร
มาแล้วนะคะมาแล้ว
แพ็กเกจใหม่หรือแพ็กเกจเดิมเนี่ย
มาเปลี่ยนแพ็กเกจจิ้งใหม่เด้อทุกคน
ก็ว่าอยู่เราจำได้เปลี่ยนแพ็กเกจ
สั่งได้นะคะ สั่งได้นะคะ สินค้ารอบนี้มาไม่เยอะเนาะ
ใครมารถใครมาวนอยู่นั่นแหละ
เดี๋ยวเบิร์ดลิจ้านี่รูปทรงมันเป็นแบบนี้พี่เสือ
อ๋อ นี่นะฮะ
นี่นะครับ
สุดไอ้แกะมือว่านบ่เนี่ย
60 แคปซูลนะฮะ
บอบอ
ฟ้าทะลายโจรนะครับ
ฟ้าทลายโจรนะฮะ ราคาเดิม ราคาเดิมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ราคาเดิมค่ะ มาแล้วนะคะแพ็กเกจจิ้งใหม่นะคะ มาแล้วนะคะ
แพ็กเกจใหม่ราคาเดิมนะครับ
นี่ค่ะ มีเลขที่ทะเบียนอะไรเรียบร้อยนะคะทุกคนถามมาเยอะมาก
ครับผม ครับ
ฟ้าทะลายโจร
ครับ
ฟ้าทะไลโจรค่ะ60แคปซูล150 บาทคือเก่าค่ะ
60แคปซูล150 บาทราคาเดิมนะเปลี่ยนแพ็กเกจใหม่นะฮะ
ค่ะ
ดูดีขึ้นด้วยนะฮะสวยงามขึ้นนะครับ
มาแล้วนะคะ เอา
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วนะคะมาแล้ว
นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ
สินค้าตัวใหม่
สินค้าตัวใหม่นะครับผม
ค่ะ
สั่งซื้อได้ที่เบอร์โทร
ตัวเราสั่งได้ที่เบอร์โทรนะคะ 0633235014 นะคะ
จำง่ายนะครับเบอร์นี้เบอร์เดียวก็ได้เนาะ
ค่ะ เบอร์เดียวเลยค่ะ
0633235014 นะฮะ
ค่ะ
ครับผม
60แคป
ระบุช่อง
150 บาทนะฮะ
ใช่ค่ะ60 แค
อย่าลืมระบุด้วยว่ามาจากช่อง YouTube
ประบุช่องได้ค่ะได้
เสือพาไปนะฮะเสือพาไปนะครับ
ซื้อได้นะซื้อได้นะครับ
ระบุตัวนะครับมาจากช่องคนฮักกกอกนะครับ
ซื้อได้นะคะผ่านช่างพงก็ได้เนาะ
ครับผมนี่นะครับ
นะครับ
สวยมากนะคะแพ็กเกจ
สวยสวยแพ็กเกจใหม่สวย
สวยมากนะครับ อันนั้นสวยอันหรือว่าอันนี้สวยครับ
อันหนูนี่สวยค่ะ
<laughs>
อันหนูนี่แหละสวยค่ะ
สวยนะครับ
เนี่ยที่บอกว่าสวยมากนะคะ เนี่ย
อืม
ไม่ต้องแปลกใจนะคะ อันหนูนี่แหละสวยค่ะไม่ใช่
เออ
เดี๋ยวคอยไปเชิญ
อันไหนนะคะ
เหรอ
มาบอกผู้สาวสองคนนะมา
เดี๋ยวใช่ค่ะ
อยาก
ทางไหนคะ
<laughs>
เชิญหน่อยนะคะเชิญ
เพราะว่ามาสายใช่ไหมผู้สาวมาจะสวยเนาะ
มากินกาแฟบ่ มันมีใครกล้าถามคนรถ
ต้องให้คนสวยถามคนสวยดีกว่า
ผู้สาวมาแต่ใส่คืองามเถอะ ปัดโถไอ้กล้วยน้ำลายเงี้ยหยดอยู่
<laughs>
ใส่
ไอ้กล้วย
มันมาอย่างครับมานี่บ่ มันมามังนี่นี่บ่ครับ
แมน
คันเพิ่นประมาณนี้จะ
ยังไง
ครับ
ยังไง
พี่กล้วยถ้าเขาไม่
เดี๋ยวข่อยทำไรหยดเลย รับพวกยังหยดก็ข่อยอีก
ให้น้ำดากมาเลยอ่ะนี่
เนี่ยไม่พี่กล้วยถ้าเขาไม่มานี่ก็เชิญเขาไปนู่นก็ได้
อ๋อ นี่นะฮะสถานการณ์ตอนนี้นะฮะ พามาดูบรรยากาศว้าวนะฮะที่สวยงามนะฮะมีการประดับประดานะครับ ตกแต่งโอ้สวยงามมากนะฮะ
เชิญนะครับพี่เสือ
อันนี้เตรียมไหว้ของอะไรครับ
ไปไหว้ปู่ของพิชิต
อ๋อ
ครับผม
เตรียมไปไหว้ปู่ของพิชิตนะฮะ ทางนู้นมีอะไรเอาวิ่ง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 
เดี๋ยวต้องไปเคลียร์กับทางบ้านบ่น่ะเมื่อกี้
ทั้งบ้านบ่มีทั้งบ้านบ่มี
เดี๋ยวให้น้องเข้าไปแต่งตัวนะครับ
อ๋อ
เดี๋ยวรอดูงานเต็มๆนะครับ
แล้วคุณจะกลับบ้านไหมครับวันนี้คุณจะกลับไหมครับ
ห้องรับรองนะครับร้านพิจิ
เอาให้ชีบอกให้เป้าทำความสะอาดห้อง
แล้วคุณจะกลับตอนไหนครับคุณจะรอดูไหมครับ
เที่ยงกำลังเข้ากรมแล้วครับ เจ้านายโทรมาแล้ว
นี่แหละเขาไปถามโลด
อะไรจ้าเฮ้ย
จ่าบอกจะกลับเลทหน่อย
ติดต่อเลยติดต่อเลย ไปห้องรับรองน่ะ
เข้าบ้านครับ
<laughs>
ว้ายมาสร้าง
หน่อย
เออ
โอ้ยที่ไหน
ตาคมมากช่างพง
ตาผม
เห็นในรถรู้เลยว่าเป็นพิตตี้
ใช่
อืม
แสดงว่าเดาถูกใช่ไหม
ปาด
คลิปแล้ว
รู้ว่ารู้จักกันมาก่อนหรือเปล่า
ใกล้
ตาม
เขาไม่อายหรอกเขาทำงานแบบนี้ สู้กล้องไหม
ตอนนี้เรามาดูคนสวย
ทุกคนกำลังแตกตื่นนะฮะวันนี้นะครับ
มีสาวสวยมาเยือนกกอกนะคะตื่นเด็กตื่นกันนิดนึง
อุ้ยเดี๋ยวกลัวยูทูบร้อนนะคะ เดี๋ยวรู้สึกว่าหนุ่มๆวันนี้รู้สึกว่าจะกระปี้กระเป๋าเลย
พี่นิวนั่งกลาง
สีทำได้จิตใจได้จ้ากระไดว่ากัน
ว่าละ
เขาสิงำไปเลยเลยจ้า
สีแดงเด่น
เปิดเพลงใส่ YouTube เลยนะ
มาเปิดนะ ได้ให้นะ
เปิดเพลงลุง
คุณพี่ใส่เสื้อสีแดงนะคะ
โอเคนะครับก็
ใส่เสื้อสีแดงนะคะนี่ค่ะ
โอเคห้านะครับทุกท่านเนาะ
วันนี้มีเปิดการเปิดช็อปด้วยนะคะ
ขอฝากด้วยนะครับทุกท่านเนาะ อย่าลืมกดไลค์กด
นี่นะครับช็อป สวยงามมากนะฮะ โดยเฉพาะโคมไฟนี่ก็หลักแสนแล้วนะฮะ
โอ้ยอันนี้ เทปนี้ก็ประมาณ2 ล้านกว่าแล้วครับนี่ครับเทปที่ประดับนี่นะครับ2 ล้านกว่าแล้วนะครับผมอันนี้ประมาณ3,000 กว่ากะรัตนะครับผม นี่เพชรที่ประดับโคมไฟนี่เห็นไหมเห็นเพชรไหมเห็นไหมเพชรที่ประดับโคมไฟที่ของแท้นะครับ
ผมก็เห็นตรงหน้าแบบนี้ไง
พิชิตไหว้เนื่องในโอกาสอะไรครับ
อ๋อเปิดร้านครับเปิดร้าน
อ๋อนะฮะเปิดช็อปนะฮะเปิดช็อปนะฮะ กำหนดไว้กี่โมงครับ
น้องหมามาด้วย
รอพี่อ้อมมาบอกพี่อ้อมมาไหม ไม่ได้มา
นี่หนุ่มหล่อของเราอยู่ฝั่งนี้เองนะคะนี่บอสใหญ่นะคะ
ห้องท่านเด็กกวาดอยู่ครับ อ๋อเดี๋ยวผมไปเคลียร์ห้องแป๊บหนึ่งนะครับ
ฮะอะไรนะ
ไม่ห้องรับรองแขก
ห้องรับรองแขก
ตกใจหมดเลย
พูดมีรับลมคม
ว้าว สวยงามนะฮะ พี่โจมาช้านะพี่โจเนี่ย
อลังการมาก
เห็นแล้วนะเครื่องไหว้นะจะไหว้ปู่นะฮะของพิชิตนะครับ
นี่เป็น PR นะคะของพี่อ้อมนะคะ มั่งมีรูทีนแซ่บนะคะ วันนี้เราจะมีการเปิดช็อปแล้วก็มีการโปรนะคะ เป็นโปรร่วมบุญนะคะ รับเพียง 20 ชุดเท่านั้นนะคะ
ใครที่นะฮะ ยังคงติดตามข่าวสารในวันนี้นะฮะช่วงนี้ก็คลิปนี้ก็ถือว่าเป็นการ relax นะครับผมนะฮะเป็นการ relax จากข่าวที่ ทำให้เราอดหลับอดนอนมาทั้งคืนนะฮะมาชมบรรยากาศแบบนี้นะฮะสวยๆงามๆนะครับผม พี่เสือไลฟ์อยู่2 ชั่วโมงน้องอ้อต้นอ้อไม่ดูพี่เสือเลยนะฮะ
ต้นอ้อมันไม่เด้ง
อ้าวเหรอ
อย่าปากอย่าปาก
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะครับนะฮะอย่าลืมดูโฆษณาให้ด้วยเด้อนะฮะขอบคุณนะครับ
นะครับมาดูช็อปนะครับของ
<laughs>